สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสล็อตขอพรสามข้อจากจินนี่นะครับผม อยู่ในห้อง PG นะครับ เรามาดูกันว่าจะแตกไหมครับท่านผู้ชมครับ ทุนอยู่ที่ 400 บาทครับท่านผู้ชมครับ แตกไหมครับผม วันนี้เราจะดวงดีไหมครับ อื้อหือแตกเท่าไหร่ครับ แตกเท่าไหร่ครับ 15 บาทนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูว่าจะแตกกันอีกไหมครับผม โอ้โห 10 บาทแล้วครับท่านผู้ชมครับ 1 บาทครับ ได้เงินรางวัล 1 บาทครับ สล็อตแตกง่ายนะครับ ต้องมาเล่นครับ กับเว็บยูฟ่า689 นะครับ เว็บที่ดีที่สุดของเรานะครับผม พี่ scatter มาไหมครับ โอ้โห ไม่มาครับ scatter จะมายากนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห แตกนะครับ แตกไหมครับผม สำหรับโปรโมชั่นดีๆของร้านนะครับผม สมัครวันนี้ฟรีเครดิต 100 ครับทุกท่านครับ โอ้โห แตกเท่าไหร่ครับ 36 ครับผม ฟรีเครดิต 100 ให้เล่นนะครับผม ไม่มีการทำเทอมนะครับ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ เรามาดูกันนะครับผม อ้าว แตกเท่าไหร่ 10 บาทครับ สมัครพร้อมรับของแถมมากมายนะครับ โอ้โห เราไปดูนะครับ แตกอีกไหมครับ แตกเท่าไหร่ครับ 32 บาทครับท่านผู้ชมครับ 1 บาทครับผม โอ้โห โปรดีๆ มีอีกมากมายนะครับ ห้ามพลาดนะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ มีลิงก์ให้สมัครครับ ใต้ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม สมัครกันเลยนะครับผม มีโปรโมชั่นมากมายทีเดียวเลยนะครับผม โอ้โห มาครับ โอ้โห scatter ไม่ได้สักทีครับผม มาไหมครับ ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ครับ น้อยมากที่จะได้ scatter นะครับ โอ้โห เรามาดูกันนะครับ โอ้โห เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ 40 บาท แตกนิดเดียวนะครับผม ก็อย่าลืมฝากเว็บผมด้วยครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ @ufa689s นะครับ ลิงก์ใต้คลิปก็มีอยู่นะครับ สมัครขั้นต่ำเพียง 100 บาทนะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมลองเล่นลองสมัครได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปสมัครสมาชิกได้นะครับ แอดไลน์ ufa689s นะครับผม รีบๆมาสมัครกันนะครับ